ส่องชัดๆภาพคู่สงกรานต์และมายด์ใกล้ชิดกันแค่ไหน ส่องชัดๆภาพคู่สงกรานต์และมายด์หลังชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ตกลงคู่นี้เป็นอะไรกันนะยังคงถูกจับตาในความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์และมายด์ที่ก่อนหน้านี้มีรูปคู่ของทั้งสองคนไปออกรอบตีกอล์ฟอยู่ข้างกันในงานงานหนึ่งนอกจากนี้ยังมีภาพของทั้งสองคนได้เช็คอินที่คลินิกแห่งหนึ่งแต่ไม่ได้ลงรูปคู่ออกมาอีกด้วยหลายคนต่างก็สงสัยว่าตกลงความสัมพันธ์ของคู่นี้ยังไงกันแน่ล่าสุดเพจกระตุกต่อมเผือกได้ออกมาโพสต์ภาพของสาวมายและสงกรานต์หลังโซเชียลจับโป๊ะว่าคู่นี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่โดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความว่าถูกจับโป๊ะมีคนขุดภาพของมายและสงกรานต์ไปตีกอล์ฟด้วยกันและได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมในวันเดียวกันก็คือวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาแถมงานนี้ยังมีภาพคู่ออกมาให้เห็นกันอีกด้วย